สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้หาคำตอบให้กับ FC แล้วนะครับสำหรับวัว2สายพันธุ์ชาโลเล่กับบรามันนะครับผมตลาดของสายพันธุ์ไหนกว้างกว่ากันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้โทรไปสัมภาษณ์คุณพ่อวิกาญนะครับผม ซึ่งอยู่ในกลุ่มของโคขุนโพนยางคำนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับผม สวัสดีคุณพ่อวิกาญนะครับผม
ครับครับ
อยากให้คุณพ่อวิกาญแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ผมก็ ชื่อจริงผมก็นายวิกาญบุญพูนนี่แหละ
ครับผม
เป็นเกษตรกร ทำไร่ทำนานี่แหละ
ครับ
ก็เลยหันมาเห็นเพื่อนฝูงก็เลี้ยงวัวขุน
ครับผม
ก็เลยหันมา สอบถามกับประธานกลุ่มนี่แหละกลุ่มโคขุนพลยางคำนี่แหละ
กลุ่มโคขุนโพนยางคำ
แมนครับ
ครับผม สมาชิกมีเยอะไหมครับคุณพ่อ
โอ้มันทั่วจังหวัดมันเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแต่ว่ามันแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นอำเภอไป
ครับผม ครับ
อยู่ในกลุ่มของผมนี่มัน100 กว่าคนมั้งประมาณ124 125คนนี่แหละ
โหเยอะมาก สุด
มันก็แล้วแต่อันนั้นน่ะแล้วแต่สมาชิก บางคนเขาก็ ขุนน้อยเนาะขุน
ครับผม
แล้วแต่กำลังของคนแหละแล้วแต่กำลังเพราะว่าการขุนวัวนี่ไม่ใช่ว่าจะกินเฉพาะหัวอาหารหรือกากน้ำตาลแค่นั้นเองเนี่ยมันต้องมีอาหารเสริมด้วยเนี่ย
มีอาหารเสริมมีอะไรบ้างครับ
อาหารเสริมในส่วนมากจะในกลุ่มผมนี่จะเป็น มันจะมี เปียกมันล่างไง
อ๋อเปลือกมันล้าง
เปียกมันล้างนั่นแหละ
ครับผม
แล้วก็มีฟางนี่แหละให้มันกินใส่รางเอาไว้ให้มันกิน
มีฟาง ครับ
หลังจากเราให้อาหารตอนเช้าเนี่ยเนาะสักระยะหนึ่งเว้นระยะ หนึ่งหรือบางคนก็ไม่เว้น ก็มีเพราะว่าแต่ผมนี่เว้นระยะระหว่างอาหารเช้านี่ประมาณ นี่ผมทำเสร็จแล้วนี่อาหารนี่วันนี้ให้เสร็จแล้วนี่
ครับผม ครับผม
อีกประมาณชั่วโมงนึงผมก็เอาฟางมาลงในรางมันแล้วนี่มันต้องเว้นระยะให้มัน อยู่เข้าตัวเข้าร่องเข้ารอยมันเลย
ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่ให้ฟางเลยมันก็ไม่มีตัวอะไร ช่วยย่อยเนาะเป็นอาหารกากของวัวเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ฟางนี่เยอะเลยของผมวัว10วัวอยู่นี่มี12ตัวฟางผมอัดไว้เป็น500-600ก้อนเลย
ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะคุณวัวชาโลเล่ใช่ไหมครับ
ของผมชาโลเล่อย่างเดียวเลยไม่มีพวกบรามันเลย
ชาโลเล่อย่างเดียว เป็นชาโลเล่กำแพงแสนด้วยไหมหรือว่าไงครับ
ไม่ของอันนี้แหละของไอ้ เป็นชาโลเล่ของในกลุ่มนี่แหละ
ครับผม อืม
แต่ บางคนเนาะ บางคนเขาเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนะเขามีพ่อแม่พันธุ์ที่
ครับ
สายเลือดดีหน่อยเขาก็ผสม
ผสมเอา
เขาก็ผสมเอาก็ให้ มันก็มีอัน มีแพทย์ของเขาอยู่เนาะ
ครับผม
แพทย์ผสมเทียมนี่ถ้าวัวเป็นสัตว์ปุ๊บโทรไปหาเขาเขาก็จะมาผสมให้
ครับ
ผมก็หาตะเวน ตอนกลางวันผมว่างผมก็ขี่รถเครื่องไป บ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างดู
หาดูวัว
วัวหาดูวัวถ้าเผื่อมันราคาพอฟังพอวัดเวียงได้ก็ซื้อมา
ครับผมคุณพ่อวิกาญส่วนใหญ่แล้วขุนวัวอยู่ที่ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณนี้แหละครับประมาณ12 ตัว
ประมาณ12ตัวอยู่แค่นี้เลย ครับผมตามกำลัง
ครับ เพราะ ตามกำลังตัวเองเพราะว่าการขุนวัวนี่ มันก็ลงทุนเยอะเหมือนกันเลย
ครับผม
มันก็ทุนเราไม่มากเราก็ค่อยทำไปผมทำมาตั้งแต่2
ครับ
ตัวในเริ่มแรกก็ขุน2 ตัว
ราคาวัวช่วงนี้ไม่ค่อยดีมีผลกระทบกับการขุนวัวไหมครับ
คือของผมเลยมันไม่กระทบเลยถ้ามันถูกเท่าไหร่ผมซื้อได้ถูกเท่าไหร่ผมก็ยิ่งดีผมได้
ไม่กระทบเลย ครับผม <laughs>
พ่อซื้อ แต่ตอนนี้ก็ราคาวัดเหวี่ยงอยู่แล้วแหละผมซื้อห้องผมอยู่นี่มัน เฉลี่ยตัวถูกมั่งตัวแพงบ้างนี่มันตกอยู่ตัวที่ 33,000
ครับ
ต่อตัว
ครับผมอายุโคที่ขุนส่วนใหญ่แล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
2 ปีครึ่งนั่นแหละจะดีที่สุด
2 ปีครึ่ง ถ้าเรทราคาแบบว่าถ้าไปซื้อเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่มีเรทราคาไหมครับ
อ๋อราคานี่มันไม่เรทได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเกษตรกรเราเนี่ยแหละเพราะว่า
ครับ
ถ้าซื้อแพงนี่ ไปขายบางทีเลี้ยง เป็นปีนี่ยังไปขาย ยังไม่ได้กำไรนี่มันก็ขาดทุนแล้ว
ครับผม ครับ
คือการซื้อวัวเข้ามาได้ถูกได้ตัวใหญ่ได้ถูกนี่ ได้วัวโครงใหญ่ๆดีๆนี่ มันก็เป็นผลดีของเกษตรกร
เป็นผลดีเลย
เพราะน้ำหนักมันจะเยอะใช่ไหมนะ
ครับผม
น้ำหนักมันเยอะเราเวลาไปขายมันก็ได้เยอะอยู่แล้ว
ครับเห็นเขาบอกว่าชาโลเล่มันกว้างกว่าจริงไหมครับ
ผมว่ามันกว้างกว่านะ
ครับผม
แต่ว่าวัวเนี่ยวัวบรามันเนี่ยมันเยอะกว่า
แต่วัวประมาณเยอะกว่า
แต่ราคามันถูกกว่าเยอะ
ครับผม
คือระยะนี้ตอนนี้นะแถวบ้านผมเนี่ยมันถ้าตัวละ 20,000 เนี่ยโอ้ใหญ่แล้วบรามันนี่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นแม่ลูกด้วยแหละ 22,000 23,000 เนี่ย
แม่ลูก
แม่ลูกอ่ะ
แปลว่าชาโลเล่นี่ได้ราคากว่า
ได้กว่า
ครับผม
แต่แถวบ้านผมมันไม่ค่อยมีเยอะได้ไหมเหมือนแถว สีขอระภูมิเนี่ยไอ้สีขอนะเพื่อสีขอเนาะ
ครับผม โอ้ครับผม
เนี่ยผมดูคลิปประจำเนี่ยผมดูคลิปอันนี้นะ
รู้จักแถวนี้ด้วย <laughs> ครับผม
ดูราคาว่ามันเป็นยังไงแถบทางนู้นน่ะราคามันสูงหรือว่ามันต่ำ
แต่การขุนวัวสหกรณ์นี่คือไปได้สบายไม่มีผลกระทบอะไรเลย
ไม่มีนะผมว่ามันไม่มีเพราะว่า เราขุนได้น้ำหนักเยอะได้เท่าไหร่เรามันก็บวกขึ้นไปเนาะ
ครับผม
คืออัตราต้นทุนนี่แล้วแต่คนนะบางคนก็ให้กินเฉพาะอัน หัวอาหารกับกากน้ำตาลของโพนยางคำ
ครับผม
อันนี้ของผมเนี่ยผมซื้อเสริมข้างนอกเลย
มันมีความต่างไหมครับสำหรับอาหารของพลยังคำกับที่อื่นอ่ะ
มันก็มีความต่างบาง
บางอย่าง
ความต่างนี่ หนึ่งละคือเปอร์เซ็นต์วัดออกมา นี่มันเขามันจะเยอะ
ครับผม
แต่ของผมเลี้ยงอยู่มันอยู่12 ถึง 14นั่นเองนะ
ครับ
บางนอกผมดูข้างนอกบางทีมันถึง18มันเป็นยังไงไม่รู้นะ
ครับผม
แต่ว่าถ้า เราทุนมาเยอะเราก็ใช้ของเขาเนี่ยแหละแต่ถ้าคนไหนเขาทุนเยอะเขาก็ซื้อเข้ามาเสริมบ้างนะ
ครับ แล้วเนื้อวัวเขาแบ่งเกรดยังไงบ้างครับคุณพ่อวิกาญครับ
โอ้มันมีหลายเกรดด้วยนี่ลึกๆที่ผมไม่รู้จักเลย
ครับ
แต่มันมีหลายรู้ว่ามีหลายเกรดราคา1,000 2,000 2,000 กว่าก็มีได้ต่อกิโลนึง
โอ้โห
เขาส่งนอกเลยอันนี้น่ะนะ
อืมครับผม
แต่แถวบ้านผมมันเนื้อปัดเศษมันแล้วเรามาขายด้วย200 กว่า250 280
ครับ
คือหมายความว่ามันจะเป็นเศษเนื้อแล้วนั่นน่ะ
คุณพ่อวิกาญขุนวัวเนี่ยได้สูงสุดกี่กิโลครับกี่ร้อยกิโล
อ๋อน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักสูงสุดผมทำได้ก็780 770นี่ได้บ่อยอยู่
โอ้โหครับผม
ไม่ถึงยังไม่ถึง900เนี่ย
ครับ
ถึงอยู่แค่นี้แหละ
ถึงอยู่แถวนี้
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเกรดวัวได้สิ่งนี้นั่นนะ
ครับอืม
ถ้าเกรดวัวนี่ 3.5 นี่ มันต้องเป็นแสนกว่าแล้วนี่ราคามัน
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
แต่ธรรมดานี่พ่อไม่ถึงสักทีถึงแค่ 0.3 อย่างนี้ก็90,000 90,000 กว่าที่ได้มานี่
ครับ เนื้อวัวชาโลเล่อร่อยกว่าบรามันไหมครับ
โอ้ยอร่อยกว่าได้ผมว่าหรือว่ามันผมเลี้ยงอ่ะอันนี้เราผมกินเนี่ยมัน
อร่อยกว่า
จะมีความแตกต่างกันนะ
ครับผมอันนี้คือเราคุยในเรื่องเนื้อนะครับผมก็ไม่ได้ไปโจมตีวัวบรามันว่าไม่ดีอะไรนะครับผมคือคุยเรื่องตลาดวัวนะครับเนาะ ตลาดวัวชาโลเล่
เรื่องตลาดวัวเรื่องราคาเนี่ยผม ราคาในตลาดนี่มันก็ขึ้นอยู่กับมันสถานการณ์ของมันนั่นแหละแต่ก่อนมันสูงเรื่องวัวบรามันแดงนั่น
<laughs> ครับผม
5-6 หมื่นหรือ80,000ก็มีเลยผมไปดูมาน่ะ
ใช่ครับช่วงราคาแรงครับ
ตอนนี้ราคา80,000ผมดูในตลาดว่าแล้วมันตกลงมาแค่30,000เท่านั้นเอง
ใช่ครับลงมาเยอะเลยครับ คุณพ่อศึกษาราคาตลอดนะเนี่ย
ไม่ว่าเขาหรอกมันอันนี้มันความพอใจของแต่ละคนอันนี้นะบางคนเขาก็ชอบนั้นเขาก็เลี้ยงของเขาไป
ครับผม ใช่ครับ
ผมก็เคยไปบ่อยอยู่แถวสุรินทร์แถวอุบลเนี่ย
ครับ
พอมีญาติอยู่แถวอุบลเนี่ยมีอยู่
อ๋อ แปลว่าตลาดคุณพ่อครับสุดท้ายแล้วแปลว่าตลาดเนื้อ วัวชาโลเล่นี่กว้างกว่าบรามันแน่นอน
มันกว้างกว่าเลยเพราะว่า ตลาดบรามันในส่วนมากมันจะ ขายเป็นเขียงใช่ไหม
ครับ ครับผม
ขายเขียงตาม ละแวกอำเภอตำบลไป
ครับ
แต่อันนี้เขามันเป็นสมาชิกของเขาเนี่ยมันง่ายกว่าเนี่ย
ครับผม อืม
เขาก็ตะเวน วางสาขานู่นสาขานี่ไป
ครับ
มันกว้างกว่านะผมว่า
นี่ครับผมจากปากคนขุนวัวมืออาชีพนะครับผม โพนยางคำ
ก็คง
<laughs> คุณพ่อวิกาญ
ขุนไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับ โอ้ มีตัวตกเป็นแสนก็มีถ้าเกรดดี
ใช่
โอ้ครับผม ระยะการขุนผมลืมถามระยะการขุนมันขุนนานไหมครับ คุณพ่อวิกาญ
ทุกวันนี้15 เดือนเนี่ย
15 เดือน
ครับปีกว่า
ครับผม ปีกว่า
แต่ก่อนผมเริ่มขุนใหม่ๆตอนนั้นน่ะมัน อยู่18 เดือนกว่าเลย
18 เดือน
แต่เดี๋ยวนี้เขาลดลงมาอยู่15 เดือน
ครับผม
แต่ถ้าของเราพร้อมนั่น วัวมันกินเก่งเป็นอ้วนเร็ว
ครับ
น้ำหนักเยอะนั่นมันไม่ถึง15ก็คงจะออกได้อยู่
ครับผม โอเค โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณครับสำหรับเวลามาให้นะครับ
อืม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ